อะไรอ่ะ
อะไร
แล้วมึงบอกคุม
เอ้ย
ไม่ใช่ไหม
ไม่
มึงบอกคุมเลยอ่ะ
คุมตัวเขา อืม นี่บาดเจ็บตีนมัน
อืม
มาแล้วครับ
เอาเลย
สิงโตมาจากนครสวรรค์ครับท่านผู้ชมที่เคารพ เดี๋ยวศรรามกับน้องเต๋าจะต้องทักเจ้าบาสแล้วมันถึงจะหยุดนะครับ
กินหมูกระทะป่ะ ตรงนู้นนะ ไม่รู้เหรอ พรุ่งนี้ก็กินก็ได้ แต่พรุ่งนี้ตอนเย็นจะไปกินด้วยหมูกระทะ เออเอาเร็ว อะไรก็ได้
เฮีย ไปกินเฮียกันหมูสด อะไร ตลกเหนื่อยแล้วเหรอจ๊ะ เอามาคุมผ้ามาคุม
สรุปแล้วยังไงเนี่ยสุริฉันมาปะเนี่ย
นี่ ตลกเหนื่อยก็ไม่บอกฮะ
สุริฉันมาหรือเปล่า
มาที่
จะได้แต่งงานแน่นะ
แกล้งตายแกล้งตาย
ซักมั่งก็ได้เนี่ย ไปคว้าอะไรที่ไหนมาเนี่ยฮะ
ไหนอะ อยู่ไหน
เดี๋ยวฉันโตจีนยังไม่กลับมา
คนละเรื่อง
คนละเรื่องเลย
ฮะ องค์นรสิงห์
สุริฉันคิดว่าองค์นรสิงห์นั้นเสียชีวิต
ตายแล้ว
เอ้ยกราบศพเอ้ย นรสิงห์ ยิ่งสงสาร
เอาขอบคุณเฮียหน่อยมากเอาพวงหลีดมาช่วย
อภัยให้น้อง
อ๋อ เก็บตึง
เถิดหน้าปาน เออ เออ วันสุดท้าย
ตึงตึงเส้นตึง อย่าขยับดิเดี๋ยวเขารู้ เงียบ
เอยชาติหน้า
ตายจริงทั้งไง
มีจริง
เลย
ยิ่ง อาทิตย์ คึมจังเลย ให้เกิดมาเป็น คู่กัน เออ เออ จนวันตายตายแล้ว
สร้างความเสียใจกับสุริฉัน
สุริฉันไม่ไว้ใจ
สุริฉัน
สุริฉัน
จะมาแต่งงานกับข้าแล้วเหรอ
ผีหลอกแล้ว
จะแต่งงานกับข้าแล้วใช่ไหม สุริฉัน
ยังไงเล่า
ก็แล้วสุริฉันหนีเราไปทำไมเนี่ย
บอกให้อยู่เฉยๆอยู่เฉย
พี่บาส
ทำไม
ๆฮะ
ก็สุริฉันมาแต่งงานกับเราไม่ใช่เหรอ
ให้นอนเฉยๆเนี่ย
ให้นอนเฉยๆแล้วจะไปเล่นแต่งงานกันตอนไหนนะ
เฮ้ยเขา เดี๋ยวก่อนสิก็บอกว่าอยากเจอหน้าเขาไม่ใช่หรือไงอันนี้มันเป็นแผนขั้นที่หนึ่ง
ก็ มีกี่ขั้นเนี่ยแผนเนี่ย
มีเจ็ดขั้น
โอ้โห
เดี๋ยวถ้าเกิดถูกใจเอาไปอีกสองเก่าใหม่เป็นเก้า
ว่า คนละเรื่องกันแล้ว
อะ
เดี๋ยวมานะ
ไปไหนอ่ะ
ไปเอาอีกขั้นหนึ่ง
อ๋อ
รับรางวัล
มา
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
นะครับ ขอบคุณพี่บีนะครับ ขอบคุณพี่เจี๊ยบนะ เป็นพอแล้วก็พี่สุนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ได้ยังไงได้ยังไงจะได้แต่งงานไหมเนี่ย
ได้สิพงท่านมานี่ก่อน
ต้องได้แต่งนะ เอาเวลาสักครู่นะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับ
ของท่านมานี่ก่อนเฮ้ยเฮ้ยฉันนั่นผีเดินได้นะผีเดินได้นะ
ใช่ผีหลอก
หันไปทางนู้นหันไปทางดอกลำโพงนู้น อย่างนั้นเขายังไม่รู้เราตายจริงหรือตายปลอมเราหลอกผีเขา
หลอกยังไง
ปอบผีฟ้าไง
ไม่เคยเป็นผีมาก่อน
ใครตดเนี่ย ตดเปล่าเนี่ย
เปล่า
ตดเปล่า แน่ใจนะ มึงตดเปล่า
เปล่า
แล้วมึงทำอะไรเมื่อกี้
ฉันหาว
อืม มึงหาวได้เหมือนตดมากนะ นี่นะฟังกูนะ โหดเหม็นเลยอะ นี่ประบาทปอบผีฟ้าดู
ทำให้ดูหน่อยอ่ะอ่ะ
กลัวจัง
อ่ะอ่ะ
ดูตาดูตาไหม
น่ากลัว
ลิ้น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 หน่อย ดูตาดูตาดูตา
ทำไม่ได้อะ
ฮะ
น่าเกลียดจัง
อ้าว ผีก็ต้องน่ากลัว
ไม่ได้เราแลบลิ้นปิ้นตาทำไม่ได้หรอกมีผีน่ารักน่ารักไหม
เอามีสิ
ผีอะไรอ่ะ
ผีกุมารทอง
ทำให้ดูหน่อย เผื่อได้
ล่อแร่
เฮ้ยอันนี้ได้ได้
ล่อแร่
อันนี้ได้
อันนี้น่ารัก
ล่อแร่ล่อแร่
อันนี้ได้อันนี้ได้
เอาเสียงเสียงกุมารทองด้วยเล็ก
กลัวจังเลย
ต้องกลัวแน่เลย
ล่อเล่ ล่อเล่ ล่อเล่ล่อเล่ โถ่ไอ้ผีปัญญาอ่อน
โอ้มาแค่นั้นน่ะ มันเขาไม่เชื่อเขาไม่กลัวเลยอะ
อืมทำไง
หลอกยังไงเขาก็ไม่กลัวเอาอย่างนี้เราเปลี่ยนเป็นคำพูดบ้าง
จะให้พูดอะไรไม่รู้จะพูดอะไรเลยเนี่ย
เอาเราต้องพูดดิ
นี่ต้องพูดอะไรอ่ะ
พูดตามกับของฉันแล้วกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
สุริฉันจา
สู้ที่ฉันจ๋า
ว้า
ทำไม
กุมารไม่เอา
เอาไม่เอากุมาร
ไม่ใช่กูไม่เอาเสียงกุมารสิ
อะไรให้พูดอะไรอ่ะ
สุ ริฉันจา
สุริฉัน จา
เฮ้ยลามไปว่า องค์นรสิงห์ องค์นรสิงห์ตายไปแล้ว
องค์นรสิงห์ ตายไปแล้ว
วิญญาณ มันจะหอนหรือมันจะกัดแน่นะ องค์นรสิงห์ ยังอยู่อีกเหรอ ตัวไหนแน่ มึงนี่ ไอ้เวรกูก็หาไปเถอะ เอามาเพิ่มความน่ากลัว วิญญาณ ยังไม่ไปผุดไปเกิด
วิญญาณ ยังไม่ ไปเกิดไปผุด
ไม่ผุดและดีแล้ว
ทำไมวะ
เขาจะได้ไม่รู้ว่าเราเป็นปลาอะไร
จะพูดเอง สุริฉัน เรานรสิงห์ ตายไปแล้ว แต่ว่าเรายังรักสุริฉันอยู่ ถ้าสุริฉัน อยากให้เราไปผุดไปเกิด สุริฉันต้อง มาหอมผี สุริชันต้อง มาหอมผี
ไม่เอา
ผีผี
มาหอมผี
ผี
อะไร
ผีผีเปลี่ยนใหม่ได้ไหม ผีฟังมนุษย์ให้ดีนะ
เปลี่ยนอะไร
มนุษย์ไม่ชอบคำว่าหอมผีอ่ะ ไม่สลวยเลย
พูดไปแล้ว
จูบผี
พูดไปแล้วมาเปลี่ยนได้ไงล่ะ
จูบผี อืม
เออ เจ๋ง
หอมผีไม่สวยหรอกไม่เชื่อถามมาดิบาสหอมผีดีไหม
อย่าพูดถึง
ทำไมอ่ะ
เปรี้ยวปาก
ถึงว่า
อะไร นี่ ไปกินหมูกระทะไปไปเที่ยวปาก หอมเนาะ
หอมหอมเฮ้ย
หอม
จูบ
จูบ เปรี้ยวเหรอ เจ้าต้องมาจูบผี
ไม่เอา
ทำไมอย่างนั้น เราจะพาเจ้าไปอยู่ด้วย
ฮะ
เราจะบีบคอเจ้าสุริชัน
ไม่เอาไม่จูบอ่ะ
หนึ่ง
ไม่
สอง
ไม่เอา
สามตาย
เฮ้ย
เอาแล้วครับ
ขอโทษที่เข้าไปเป็นมะเร็งกิงกองหลนน้องกองแกงมาลงมะเร็งมาลงกองแกงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เข้าไปเป็นมะเร็งกิงกองหลนน้องกองแกงมาลงมะเร็งมาลงกองแกงงองแงงงองแงงในชีวิตโต โถเอ้ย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 แม่นางนกขมิ้น เจ้าไปถึงถิ่นทำไมไม่ไปตลาดวิเศษ
โปรโมทตลาดนะดู
ไป เขารู้แล้ว
นี่มันอะไรกันเนี่ย
สุริชัน
ยังไม่ตายเหรอฮะ
เห็นไหม ใครเป็นผีกันผีหายไปแล้ว
ผีหาย
อะไร
ก็ไม่มีใครเป็นผีไง ยังไม่มีใครเป็นอะไร เขาเรียกว่าผีหลอกเข้าใจไหม
อย่าทำแบบนี้อีกนะ
ใจร้ายจังเลย